แม่นานๆมี แบบนี้มาให้ถ่ายสักทีหนึ่งตลาดป่าหัดเนี่ยนะครับนี่วัวสายอีสานนะครับแบบนี้ นะครับ สืบสาวเราเรื่องแล้วมาจากทางอีสานงามนะวัวทางโน้นเขาก็จะ นี่ พี่แทนนั่นนี่นะฮะ25,000 25,000ราคาให้ต่อแม่เป็นบัวเฟรมใหญ่เลย ลูกก็ อย่างนี้เลยลูกสาวด้วยนะครับเครื่องสวย เครื่องสวยลูกออกมาเป็นลูกกระทบหน่อยๆแบบนี้ นี่ฮะ25,000เอาท่านใดชอบวัวโครงสร้างดีๆ วัวงามวัวงาม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแม่เขาชัดๆก่อนเนาะ นี่ครับอย่างนี้เลยแม่นี่1.4 เมตรเลยนะครับ แม่นี่1.40 เมตรเลยวัวเฟรมใหญ่ฮะ จ่ายลูกเป็นลูกสาวด้วย25,000ราคาให้ต่อนะครับ น้องกันบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรมานี่เล่เลือดดีๆ2ตัว12,500ตัวนี้นะครับเจ้าหน้าขาว เจ้าหน้าขาวนะนี่ ไม่ใช่หน้าแดดนะครับหน้าขาวก็ หุ่นงามดีผอมอยู่มาก เมตรเท่าไหร่ดี1.25 เมตรขึ้นด้วย หัวมันงามดีเนาะมันเป็นจุกที่งามดี ไม่ยอมให้เราดูหน้าซะแล้วนี่นี่เห็นไหมอายฮะ12,500นะครับตัวนี้นะ นี่ เกิน1.25 เมตรครับเกิน1.25 เมตรแม่สาว อีกพักหนึ่งก็ได้ผสมนะครับแบบนี้ นอกจากตัวนี้12,500แล้วก็ตัวนี้ก็วัวน้องคำน้องกันเหมือนกัน15,000ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้1.25 เมตรได้เหมือนกันเอาทุกท่าน15,000 บาท ถ้าเอาคู่น่าจะต่อได้พอสมควรแต่เลือดกำลังน่าเลี้ยงแต่ว่าสายเล่ตอนนี้ยอมรับจริง หงอยเหงาหน่อย น้องกันอยู่บ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ ตัวละ ทุกท่านหาควายไป ตั้งแต่นี้ไปก็มีแต่งานแล้วครับตั้งแต่นี้ต่อไปมีแต่งานนะ งานฉลองกันตลอดแล้วครับปีนี้คึกคักมากเมืองน่านนะงานกฐินต่างๆนี่รำวงมีเกือบทุกหมู่บ้านนะเป็น เงียบเหงากันมาหลายปี พี่เวศบ้านนาคำมีควายไซส์นี่แหละ10,000 บาทตัวนี้อ้วนดีด้วยตัวนี้นะ ราคาพี่เวศบอกว่าต่อรองได้นิดหน่อย พี่เวศมีรถรับส่งด้วยนะ มีรถรับส่งด้วยพี่เวศอยู่บ้านนาคำตำบลศิลาเพชรนะครับ10,000 บาท เอาท่านใดชอบควายน้อยสายเนื้อ ตัวนี้นะลองโทรหาพี่เวศดูนะครับ ตัวนี้งามนะ ทุกท่าน ท่านใดชอบสายพื้นเรานี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับวัวห้อยตัว ดูแล้วกันนะวัวตัวนี้ ว้าว <laughs> เป็นไง เอามาฝากคนชอบวัวกัน แม่ สูงไม่มากนะครับประมาณ เมตร 10 เมตร 15ประมาณเมตร 15แต่ว่ายาวครับช่วงคอยาว ผมว่าตาเขาก็เป็นมิตรด้วยนะ โอ้โห ตัวนี้เปิดราคาเอาเรื่องเหมือนกันครับเปิดราคาเอาเรื่องเหมือนกันห้อยตู่ท่านเปิด 27,000 บาทเลย เปิดราคาไว้ 27,000 บาทเลย เป็นไง หนุ่มไทยแท้เราแบบหุ่นแบบนี้ก็ คงต้องไปทางตากทางโน้นเนาะถึงจะเยอะทุกวันนี้ที่ทางน่านนี้ก็จะน้อยแล้วแต่งามงาม งามๆแบบนี้ เอาถ่ายนานหน่อยนะชอบของสวย <laughs> เป็นไง 27,000นะครับเปิดราคาไว้พอสมควรเลยตัวนี้ คู่นี้เป็นคู่แม่ลูกนะ คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย วัวพ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผา แม่เขาเนี่ยอย่างงามครับหน้า มันได้สี <laughs> หน้าเขาออกเทาๆก็เลยมีมิติให้ดูเลยพ่อเท่าไหร่พ่องั้นนะ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาท ร้องอยู่ฮะ 25,000 บาทลูกตัวเมียแม่เขานี่ เมตร 35ได้เลยยืนอย่างสง่าเลยเหยียดคอ อย่างนี้เท่าไหร่พ่ออย่างเงี้ย 12,000 บาท
4,500
ตัวนี้ 4,500 บาท
28 ครึ่ง
ตัวนี้งามนะ 12,000นะทุกท่านนะพ่อผัดชี้ให้ผมดูอีกคู่หนึ่งคู่หนุ่มวัวไซส์กลางน้ำไซส์กำลังจะโตไซส์กำลังโตเลยล่ะเดี๋ยวนะให้ดูนะครับ28 ครึ่งคือคู่นี้วัวลูกผสมหนุ่ม2ตัวสูง เมตร 20ถึงเมตร 25แล้วอะ28นี่นะแบบนี้นะ อ๋อตัวขวามือนี่ประมาณเมตร 20ครับซ้ายมือเมตร 25 28,000เอาหลากหลายดีฮะวัวพ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ พ่อช่วยเป็นเจ้าของตลาดนะครับนี่พ่อช่วยเป็นเจ้าของตลาดแล้วก็ บริหารตลาดนี้ทุกวันนะฮะแต่งัวนี่ไม่ใช่งัวพ่อช่วยนะครับ <laughs> พ่อช่วยท่านไม่ได้เลี้ยงวัว แบบนี้ตัว 8,000 งัวอุ้ยท้วนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาสูงประมาณสัก ผู้หนุ่มลูกผสมตัวนี้นะสูงประมาณ1 เมตรหน่อยๆเอาเมตรหน่อยๆ 8,000แล้วก็ นี่แหละสไตล์งัวอุ้ยท้วนนะฮะ ตัว 12,500 12,500เนี่ย3ตัวนี้ ทรงงามคือตัวนี้ทรงงามเลยดือนี่สูงประมาณสัก เมตร 10 เซน ตัวขาวก็ราคาเดียวกันนะครับเมตร 20 เซนอ้าว ก็ เมื่อก่อนอุ้ยก็จะเล่นวัวงามหน่อยเนาะวัวอุ้ยท้วนช่วงหลังนี้ชาวบ้านเขามาเล่นวัวแบบเนี่ยราคาหมื่นบวกลบก็เลยเดี๋ยวนี้ก็มาทางนี้กันหมดละ โทรหาอุ้ยดูครับพิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ คอกนี้งัวผาทองบ้านนุ่งขามแม่นางใหญ่ๆ2แม่นะครับนี่เอาท่านใดชอบวัวไทยใหญ่2แม่ แม่นี้เมตร 3เลย แม่นี้เมตร 3แม่โน้นเมตร 25ท่านเปิดราคาเป็นคู่นะครับคู่ละ 21,000เนี่ยคู่นี้ 21,000 บาท แม่ไทยใหญ่งามๆก็ วงเขาสวยดีตัวโน้นนะวงเขาสวยดี ผอมอยู่นะตัวโน้นนะเมตร 25ตัวนี้เมตร 3แต่ตัวนี้ใหญ่กว่ามากครับใหญ่กว่า เนี่ย 21,000เข้าคู่กันดีด้วย ป๋าทองเจ้าของวัวนี่อยู่บ้านทุ่งขามอำเภอเมืองน่านนะครับ แม่วันนี้ลุงเพชรเนี่ยฮะลุงเพชรคือเนี่ยนะฮะนายห้อยควายรายใหญ่ของเมืองน่านนะครับ วันนี้ปังมากท่าน 10-20 ตัว หมดแล้วมั้งครับ ขายหมดแล้ว อ๋อพวกน้อยๆยังอยู่ ตัว 10,500ลุงเพชรบอกราคาแล้ว ลุงเล็กตัวเล็กสุดนี่ อ๋อโทษทีครับ โทษทีพอดีมีลูกค้าเข้าพอดี เอาเดี๋ยวลุงเพชรบอกราคาลูกค้าไปด้วยบอกเราไปด้วยนะครับตัว 14,000 บาททุกท่านแบบนี้ นี่ โอ้โหลุงเพชร แบบนี้เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจเนาะ <laughs> เอาของมาขายแล้วมีคน เข้ามาหุ้มลุมต่อราคาอย่างเงี้ยตัว 14,000ก็แบบนี้นะครับ ตัว 14,000นี่มีอยู่ทั้งหมด8ตัวทุกท่าน คือลุงเพชรเอารถออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเอาไปส่งลูกค้านะครับเอาขึ้นรถไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ลูกค้าต่อ 13,000เดี๋ยวลุงเพชรจะขายไหม ลุงเพชรไม่ขายครับ จะเอาตัวเดียวตัวที่สองนั่นนะฮะ เอาทุกท่าน ควายน้อย ควายน้อยก็มีควาย ไซส์กลางก็มีเนี่ยพวกนี้ก็มีนะครับควายเงินพันเนี่ย แบบนี้ก็คง
ตัว 5,000
เนี่ยแบบนี้ตัว 5,000โอ้ตัว 5,000นี่ใช้ได้ตัวนี้นะ ราคาเรียกอยู่นะ ราคาเรียกอยู่ลุงเพชรก็ทั้งรับโทรศัพท์ทั้งบอกราคาผมครับเอาขอบคุณมากลุงเพชรขอบคุณมาก ลุงเพชรอยู่บ้านครัวดอนทองอำเภอท่างผาทุกท่านท่านจะยืนหลักขายอยู่ที่กาดประหารที่ทุกเช้านะครับมาเช้าๆที่หนึ่งลูกค้าเข้าเยอะมากเลย วันนี้เห็นแล้วชื่นใจเลยควายดูเหมือนจะ ขายดีกว่าวัวนะดูวันนี้ทุกคอกเลยฮะนี่น้องเอสบ้านม่วงอำเภอท่างผานะครับควาย สายอีสานนะครับวันนี้มีควายปอน หรือทางอีสานเราเรียกควายดอนควายดอนนะแบบนี้ 16,000นะครับ ตัวนี้นะเมตร 20ได้ เมตร 20ได้แบบนี้ 14,000
เหมือนน้อยครับเดี๋ยว
อ่า 14,000ครับแบบนี้นะ2ตัวเนี่ยตัวละ 14,000 14,000เดี๋ยววันนี้น้องเอสมีควายไซส์ใหญ่มาคู่หนึ่งเดี๋ยวให้ดู 14,000แล้วโน่นนะฮะตัว 26,000คนที่เอาควาย ไซส์ใหญ่ๆมาขายก็จะมีเจ้าเดียวนี่แหละครับเนี่ยตัว 26,000ส่วนใหญ่แล้วเจ้าอื่นก็จะควายน้อยควายกลาง 26,000 26,000ตัวโน้นก็เหมือนกันนะครับ ตัวโน้น เมตร 25ขึ้นเมตร 3หย่อนเลยตัวโน้นนะตัวนี้ก็เมตร 25แต่ตัวนี้ใหญ่ผมว่านะ 26,000 บาทอ้าว น้องเอสอยู่บ้านม่วงอำเภอท่างผาครับ พี่เอกบ้านดูนะครับเอาควายมาขาย2ตัวตัวดำสนิทนี่เป็น ลูกเสี้ยวไทยอินเดียแล้วล่ะไม่ใช่ลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาแล้ว แม่สาววัยพร้อมผสมแม่นี้นะ ราคาที่พี่เอกท่านเปิด 18,000 ควายสายแขกนี่ควายลูกเสี้ยวลูกครึ่งทั้งหลายนี่ชอบสีมันนะสีมันดำ เนี่ยดูฮะความสูงก็เทียบกับรั้วได้ครับประมาณสักเมตร 25หรือเมตร 25ขึ้นอยู่ส่วนตัวนี้ก็ควายท่านเหมือนกัน 14,000ครับแบบนี้นะครับ ประมาณเมตร 20โอ้ตอนนี้ดูท่านใดหาควายไปปั้นคึกเอาเรื่องกันนะ ลูกเสี้ยวไทยแขก 18,000 บาทพี่เอกอยู่บ้านดูตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางนะครับ พี่กล สกลฟาร์มบ้านภูแหนบางทองเอาควายมาขาย เดี๋ยวนี้พี่กลเอาเฉพาะไซส์ กลางไซส์เล็กมาขายนะครับแบบนี้ 9,000 แม่ตัวนี้ฟังได้เลย 9,000 เนี่ย นี่ราคาให้ต่อด้วยนะ ผู้หนุ่มตัวนี้นะครับ แต่ว่าไปเลี้ยงอีกสักหน่อยก่อนเนาะไปเลี้ยงอีกสักอาทิตย์นะ 9,000 ถ้าแบบนั้น 13,000ตัวนี้พร้อมทำ 13,000นี่ฮะ ไซส์ปลอกปอกแป๊กก็มี ไซส์ปลอกปอกแป๊กก็มีนี่เจ้าของควายท่านนะครับ สกลฟาร์มเนี่ยอยู่วันนี้ดูฮะ มี คุณลุงคุณอาชาวบ้านเข้ามาหาซื้อควายกันเยอะมากนะเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงงานกฐินครับ เป็นช่วงงานกฐินของทางทั่วประเทศแล้วก็ปีนี้ละควายมันราคาถูกก็ทำควายกัน เนี่ย นี่ก็ต่อกันอยู่เนี่ยต่อตัวนี้ ต่อตัวนี้ตัวนี้เกี่ยงกันอยู่1,000ไม่น่าจะออก <laughs> เกี่ยงกันเยอะไป <laughs> อ๋อเดี๋ยวผมจะถามตัว เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่พี่กลท่านขายไปแล้วนะนี่ ขายไป 6,200 ตัวนี้ ตัวนี้ขายไป 6,200ก็ พอได้ไหมทุกท่านเนี่ย 6,200 บาท ก็ไม่ถูกไม่แพงนะตัวนี้นะ 6,200 เพราะมันผอมอยู่ควายน้อยมันผอมอยู่ ตัวหลังนั้น 9,000 ยังไม่ได้ขายครับแบบนั้น สกลฟาร์มบ้านภูแหนบางทองอำเภอเชียงกลางครับ ลุงผู้ใหญ่เหลี่ยมบ้านมอนตำบลวอคอนอำเภอปัวนะครับเอามาขาย3ตัว ได้ขายตัวหนึ่งแล้ววัวไซส์กลางน้ำคู่นี้วัวลูกผสมสูง1.25 เมตรตัว นี่คู่นี้นะ ท่านเปิด 42,000 เปิด 42,000ก็คู่กันดี นะครับ นี่คู่นี้นะครับก็เป็นวัว ไซส์กลางๆไซส์กลางๆเปิด 42,000 ราคาให้ต่อนะครับความสูงเทียบกับรั้วดูได้ฮะ วัวกำลังโตแหละแบบนี้ นี่ตัวนี้ท่านขายไปแม่สาวน้อยเล่ตัวนี้นะ ขาย 6,000 บาท ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับสูงประมาณสัก โอ้เล่ไม่ต้องห่วงเสียงเขา <laughs> สูงประมาณ1 เมตรนะครับ6,000 คู่นี้มองมุมนี้ก็ใหญ่ครับใหญ่ 42,000 ก็ราคาท่านให้ต่อนะลองดูครับผม โอ้พี่เงียมเนี่ยควายตัวนี้พี่เงียมบอกว่าตึกเลยตึกเลยคือสุดท้ายราคาที่จะขายเลยเนี่ย 16,500 ควายหนุ่มตัวนี้นะ ตอนแต่เช้าแล้วฮะตัวนี้ มีผู้ให้ราคา 15,000 พี่เงียมไม่ขาย เอาแล้วเขียงใหญ่อำเภอสองแควขอดูแล้ว เขียงใหญ่อำเภอสองแควขอดูแล้วตัวนี้ เอาทุกท่าน นี่เอานี่พี่เงียมนะ พี่เงียมมาตัวเดียวครับตีรถมาตีรถเปล่าตีรถใหญ่มาจากอำเภอบ้านหลวงมาตัวเดียว
ปันหนึ่งช่วยกันมา500แล้วนี่มานี่
ได้ไหมตัวนี้ดูเขียงจะให้ไหมราคาที่จะขายนะครับ 16,500 ไม่ลดแล้วพี่เงียมว่างั้น <laughs> โอ้ยเจ้านี้มาก็ให้ราคาเดียวกันเลยให้ 5,000 ทุกคนเลยวัวควายตัวนี้เอ้า โทรหาพี่เงียมดูคงไม่ออกแล้วห่างกัน พี่ปังบ้านทุ่งคล้องตำบลยมอำเภอท่างผางัวมาขาย4ตัวนี้ฮะ งัวมาขาย4ตัวนี้ คู่นี้ซื้อ2ตัวนี้มีในฮะตัวนี้ป่องฮะ ตัวนี้ป่อง เนี่ยคู่นี้พี่ปังนั่นเปิด 19,000 นะครับ19คู่นี้นะครับส่วนคู่นี้11ผู้หนุ่มน้อยไหม2ตัวเนี่ย นะฮะเนี่ย 10,000 ตัว 5,500 แบบนี้ ส่วน2ตัวนี้ คู่ 19,000 แต่ตัวนี้ป่องนะครับป่อง แม่นาง2แม่ 19,000 ก็ตัวละ 9,500 เองครับ เอา ลูกค้าเข้าถามราคาซะแล้ว ฟังได้ฟังได้ราคาเปิด ผมว่าแล้ว คือเขียงเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็พูดกันตามตรงนะอ่านในด้วยคืออ่านมีในอ่านมีท้องนะพูดตามตรงเลยเนาะ มันถ้า เนี่ยเขียงนะคุณลุงท่านนั้นก็เขียงนะครับ ถ้ายังอยู่นะพี่ปังอยู่บ้านทุ่งคล้องตำบลยมอำเภอท่างผาคู่นี้ 19,000 คู่นั้น 10,000 นะครับ นี่ ในห้อยจากกาดบ้านชาตินี่ก็โลโก้ของกาดบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับกาดบ้านชาตินี่เปิดวันเสาร์นะเจนะ เปิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะกาดใหญ่แล้วนี่ท่านใดอยากจะไปกาดบ้านชาติก็ นี่น้องเจในห้อยจากกาดบ้านชาติ วันนี้เจเอาควายมาขายเยอะแยะเลยครับ เจให้ข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้พ่อค้าทั้งเวียดทั้งมาเลเข้ากาดบ้านชาติเยอะมาก ตัวนี้ 13,500 13,500นะครับนี่ผู้หนุ่มแบบนี้ 13,500ผู้หนุ่มตัวนี้ควายสายอีสานนะครับมี อย่างนี้ด้วยนะ ตัวเนี้ยคู่เนี้ยคู่แม่ลูกนะครับคู่ซ้ายมือนี่นะครับเจเขาเปิด 18,500ก็กำลังต่อรองกันอยู่ แม่ลดได้นิดเดียววันนี้มันจะเรียกราคาตึงๆกัน เนี่ยควายของทางน้องเจไซส์ แม่ลูก มีอีก3คู่นะครับ เอาหาควายเลี้ยงในช่วงนี้ก็ นี่3คู่แม่ลูกเลยหมื่นกว่านะครับแบบนี้นะ1 2แล้วก็ เนี่ย เห็นว่าตัวนั้นขายแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้ อย่างนี้ทุกท่าน คือคนเข้าตลาดเยอะผมถามบางทีเนี่ยฮะบางที ก็รอรับลูกค้าเนาะเจ้าของควายเขารอรับลูกค้าเราก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดมากนะก็ต้องไปดูเองพิกัดของน้องเจอยู่บ้านป่าตองตำบลศิลาเพชรแต่คอกควายท่านอยู่บ้านวังทองอำเภอเชียงกลางนะครับ งัวน้อยอาจารย์รุ่งโรจน์บ้านต้นแหลงอำเภอปัวนะครับ แม่สาวน้อย2ตัว ราคาเปิดคู่นี้ตัว 5,500 คู่ละ 10,000 แบบนี้นะครับ นี่ น่ารักดีฮะ ตัวซ้ายนี่เป็นแม่นางหรือเปล่าท่านหรือว่าเป็นแม่สาวโอ้แม่สาวทั้งคู่แม่สาวทั้งคู่ ตัวละ 5,500 บาทคู่ละ 10,000 นะครับ เอา อาจารย์รุ่งโรจน์มา3ตัววันนี้ท่านขายไป1ตัวแล้วนี่ฮะอาจารย์รุ่งโรจน์ท่านนี้นะฮะ ตัวละ 5,500 บาทนะครับพิกัดบ้านต้นแหลงอำเภอปัวครับผม วันนี้ มีงวงงามมาคู่นี้ด้วยนะงวงงามท่านใดชอบวัวบามันเลือดดีๆนะคู่นี้นะครับนี่ 20,000วัวลูกผสมบามันอย่างแจ่มทุกท่านตัวในนี่สีแบบสีล้วนเลย ราคานี้พี่ชายบ้านดอนตันอำเภอท่างผาให้ต่อนะครับ ตัวนั้นสีทุยๆหน่อย 9,000 บาท ประมาณเมตร 10 เมตร 15คู่นี้เข้าคู่กันดีมากอะบอกเลย จับตัวได้เข้าคู่กันดีเสมอไล่ๆกันนะเนี่ยไปเลี้ยงไม่ต้องไป หามาคู่กันแล้วนะเข้าคู่กันดีมาก เนี่ย แม่ผมไม่เห็นตัวไหนนะทุกท่านเนาะ ราคาให้ต่อนะครับคู่ละ 20,000 วัวลูกผสมบามัน เอา ในยามที่ไม่ค่อยมีคนหาวัวเลี้ยงถ้าได้วัวไซส์กลางน้ำท่านใดมีพื้นที่ปล่อยแปลงหรือว่าเลี้ยงได้นะ3ตัวเนี้ย ตัวละหมื่นตัวละหมื่นแล้วก็ตัวนั้น 9,000 บาทนะครับพี่ชายอยู่บ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับผม ลุงหนานรันบ้านฝายมูลอำเภอท่าผาวันนี้ลุงหนานรันขายกี่ตัวแล้ว ขาย2ตัวอย่างนี้เท่าไหร่พ่ออย่างนี้ตัวอย่างนี้อะไรตัวเขา10,000 บาท ลุงรันนี่ ลุงรันที่ขายดีไม่ใช่อะไรทุกท่านคือแกจะหาวัวที่สด สมบูรณ์มาขายนะครับ แล้วก็คือราคาก็อาจจะอยู่ๆกับเจ้าอื่นนะแต่ลุงรันนี่จะเน้นแบบวัวเนี่ยนะฮะตัวดูว่าแต่ละตัว ตัวน้ำตาลนั่นขายไปแล้วนะตัวน้ำตาลนั่นนะตัวน้ำตาลงามๆนั่นขายไปแล้วอย่างผู้ตัวนี้อะไรพ่ออย่างนี้ตัวนี้
7,000 กว่า
7,000 กว่านะครับ เอางี้งานกฐินปีนี้ท่านใดหาวัวด่วนๆไม่มีเวลามาตลาดวัวนะครับไปหาลุงรันหรือโทรหาลุงรันตามเบอร์ที่ผมขึ้น ก็มีแต่เงินพันหลักนี่แหละครับ 7,000 8,000 9,000 จนถึงหมื่นเนี่ยนะฮะวัวสดสมบูรณ์ดีพร้อมทำทุกตัวเลยเนี่ยมันได้เปรียบตรงนี้ลุงรันอ่ะแกจะหาวัวอ้วนมาเลยไม่เนี่ย นี่น้องคง อ๋อจะถามราคาไม่ได้ถามซะแล้วไม่เห็น <laughs> นี่นำกลับแล้วฮะน้องคงอยู่บ้านมอนตำบลบ่อนครอำเภอปัว เอาละทุกท่าน ผมมา ขออนุญาตฝากช่องใหม่นะครับพี่ต้อมคนเห็นน่าน2นะครับเข้าไป search ใน Google ก็คงจะเจอก็เพิ่งจะเริ่มทำหลังจากที่ช่องเดิมคงจะกู้ไม่ได้แล้วครับ คงจะกู้ไม่ได้แล้วฮะ พยายามจะติดต่อขอกู้จากทางYouTube ก็ เงียบครับเงียบเลย อ่ะเนี่ยฮะนี่บรรยากาศในช่วงท้ายขอบคุณทุกท่านจริงๆสำหรับการติดตาม ช่องพี่ต้อมคนเห็นน่านนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ